กิเลนน้อยมาแล้ว มาเล่นด้วยกันสิ
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
สุดยอดไปเลย โอ้ยจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม ถ้าแน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
ทำน้องตกใจหมดเลย
ข้าจะไปถูทะเลให้เรียบเลย ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ใครกล้ามาขวางข้า
Perfect
สายฟ้าฟาด
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
สุดยอดไปเลย
รองรับความหวาดกลัวในใจ
สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าร้ายกาจมาก ปืนใหญ่ไม่จำกัด อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ใครกล้ามาขวางข้า
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวรอก่อนเถอะข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
การลงโทษของราชินีไหมล่ะ
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ยี่ข้าคือเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ยี่ข้าคือเจ้ากุ้งอันดับ
ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง
โชคหล่นไว้ชีวิตด้วยเธอ
ยี่ข้าคือเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
จรวดไฟทะลุ
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว เปลือกหอยไข่มุก
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลย
เงินทองไหลมา
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
เงินทองไหลมา
จริงๆ
สุดยอดไปเลย
ได้แล้วใช่ไหม
กิเลนน้อยมาแล้ว ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
สุดยอดไปเลย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว พระเจ้าเจ้ารวยแล้วหล่นทับ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ถ้าแน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
สวรรค์และโลกเปิด
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ธรรมชาติเงียบ ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง รวบรวมพลังทุกสรรพพวกเขาเสียกำหนดโลกใหม่อีกครั้ง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
จริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
รวบรวมพลังทุกสรรพสิ่ง
ลูกแก้วลอยฟ้าสวรรค์
กำหนดโลกใหม่อีกครั้ง รวบรวมพลังทุกสรรพสิ่งกำหนดโลกใหม่อีกครั้ง เจ้าพวกโง่เขลาช่างกล้าฝ่าฝืนลิขิต
ตายลา เป็นของข้า เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะ
รวบรวมพลังทุกสรรพสิ่ง
กับสมบัติเหล่านี
กำหนด้โลกใหม่อีกครั้ง ลูกแก้วคลื่นพายุยักษ์ รวบรวมพลังทุกสรรพสิ่ง
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะ
กำหนดโลกใหม่อีกครั้ง
สมบัติเหล่า
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ลูกแก้วฝนดาวตกเปลวไฟ
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
เทพเจ้าราชินีขั้วโลกสลายไป
เจ้า
เทพเจ้า
ฝึกทีมส้ม
ตื่นเต้นไหม
มังกรเห็นได้
ฟ้า
ล่ะ
แต่หัวไม่เห็นหาง
กับสมบัติเหล่านี้
ลูกแก้วสายฟ้า
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
300 ปีแล้ว
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ไว้ชีวิตด้วยเธอ สายฟ้าฟาด
อย่ากินฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้อีกแล้วใช่ไหม
เจ้าร้ายกาจมาก
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง